โอ้สู้ด้วยอ่ะ โอ้ ถึงเวลาก็ปล่อยเขานะคะ ให้เขาได้ไปวางไข่ใหม่ แล้วปีหลังเขาก็จะเกิดมา มาให้เราเห็นอีกโอ้ สู้ได้เนี่ยสู้นะเนี่ย เขาจะกินอาหารอะไรบ้างนี่ อ้อยใช่ไหม
โอ้ย
อือหือ ออกบอล
คลิปก่อนครับที่ผมไปเห็นตัวผู้หญิงครับ
อ่า
ที่อยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บมาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
ตายแล้วมั้ง
หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ
บ้านกันแล้ว เรามีที่เลี้ยงมันด้วยนะ นี่ เอาเพียง เอาใส่ ถึงบ้านแล้ว นี่ อู้ ของแท้ ของแท้
อืม
ดังฟี่ฟี่ เห็นมั้ยเห็นมั้ย อืม อืมเห็นไหมชาไทย
ไปหาแมงคามสีแดงกันเลยใส่จะชุดนี้ ปีกายกับไปตกน้ำกับชุดนี้
นี่
เอาล่ะคือเปิดเพลง
ได้สองตัว
บ่
เอา เปิดยังเปิดแอร์เตีย
นี่เปิดเปิดแอร์เลย
เอาบ่ให้หอนบ่
เปิดแอร์เลย
เปิดแอร์แม่แอร์เครื่องไหน
เครื่องใหญ่ เครื่องเล็กเปิดทั้งวันแล้ว
อืมเปิดเด้อเอา
นี่ค่ะเพื่อนๆ อู้
ไปเปิดแอร์กัน
นี่เด็กๆ ดังฟี่ฟี่ฟี่เลย โอ้ อันนี้ตัวพ่อ เขาจะมีเขาโค้งนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวตัวคนเป็นแม่ เขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันจะเป็นแมงกุจีเนาะ แมงกุจีขี้เนาะ ที่เราเรียกใช่ไหมพี่ยาง
เอาเปิดแอร์ด้วยหอนนะ มันกุจีขี่มันสิมีเขา
เออ แต่ว่าถ้าถ้าเราจับอย่างนี้ มันจะร้องเหมือนกัน ร้องอย่างเงี้ย เดี๋ยวลอง นี่ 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 โอ้โห สวยมากเลย
พี่โปไปหนีไปพี่โป
ปากเหม็นมากเลยโปโป้เนี่ย นี่คือของแท้นะเนี่ยอู้ชอบเสียงเขามากเลย ตอนเด็กๆเนาะบ่มีของเล่นเนาะ โอ้สู้ด้วยอ่ะ โอ้ ถึงเวลาก็ปล่อยเขานะคะ ให้เขาได้ไปวางไข่ใหม่ แล้วปีหลังเขาก็จะเกิดมา มาให้เราเห็นอีกโอ้ สู้ได้เนี่ยสู้นะเนี่ย เขาจะกินอาหารอะไรบ้างนี่ อ้อยใช่ไหม
โอ้ย
อือหือโอ้ขู่กอกกอกเลย
ไอ้เปิดไม่ไหมไอ้ ไอ้เปิดไม่แม่มันบ่ขึ้น
เขาขู่เรานะเนี่ย
กดไม่
เขาขู่เรานะเนี่ย ในตาเขานะ
อืม มีเขียวแล้วไปกินเขียวกระปนเด็
อืมน่าหิวเขา
เอามาให้ไปเอาอัน มีหน่อไม้อยู่หั่นเรากินหน่อไม้พอดี
น้องใส่
เปิดให้
บ่ตั้งใจอันต้มซ้ำ
อย่างนี้นะคะ อือหืออ่า ทีนี้เก็บ เดี๋ยววันหลังเราจะไปหาใหม่
ตัวสองเลยตัวเมียเด้
อยู่ที่นี่เนี่ย
ตัวไทยสองตัวใส่กัน
บอก นี่ เขาโค้งโค้ง โอ้ เดี๋ยววันหลังเราจะไปหาอีกใช่ไหมอ๊อกซ่า
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เอามาเก็บใส่กระปุก มันสิออกบอล
คลิปก่อนครับที่ผมไปเห็นตัวผู้หญิงครับ
อ่า
ที่อยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บมาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
ตายแล้วมั้ง เขาจะใช้เวลาการเป็นด้วงเยอะเกินน่ะ เนาะ ตอนเป็นแมลงอ่ะเขาได้อยู่ได้ไม่นานแล้วเขาก็จะตาย โอเค อันนี้คืออาหารเขาใบผักอีรุมติ ภาษาไทยอื่นนะ ผักอีรุมติ
บ่รู้เขาเอิ้น มาลงมาลง
มะรุม
มันมาลงมาตุ้มมาลง
ผักมะรุม
มันรู้มันเป็นแบบนึงดิ
มาตุ้ม
<laughs> มะรุมมะรุมมาติ้ง โอเคค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย พี่ไอปิดคลิป oxza ไม่อยู่